บายดีอยู่ดีมีแห้งมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับผมช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ เกิดเหตุด่วนพี่น้อง เกิดเหตุด่วนเป็นหยังวะที่ย้ายหม่องครับ เดิมที่แรกเริ่มเดิมที่ได้หน้าสนามที่ว่าการ หน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง วันนี้กลับตาลปัตรเป็นข้าง อันนี้เป็นโรงเรียนบ่นอนี่ เป็นหลังที่ว่าการครับ จากหน้าเป็นหลังมือ จากหน้ามือเป็นหลังมือครับตอนนี้ <laughs> อันนี้ที่ว่าการครับนี่ เห็นศาลาแดงๆกับเสาอากาศนี่ ฝั่งพุ้นเป็นหน้าที่ว่าการ เป็นบริเวณจัดงาน มื้อนี้ได้ยินแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใช้สนามแล้ว เพราะว่าสนามเพิ่นปลูกหญ้าใหม่ ก็เลยย้ายมาเป็นหลังที่ว่าการแทน จากหน้าเป็นหลังครับ นี่น่าจะเป็นโรงเรียนแหละครับ โรงเรียนครับ ที่แรกนึกว่าโรงพยาบาล บ่แม่นครับ เป็นโรงเรียน โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทย์ ป๊าด มันควันนี่หยัง โอ้ ควันรถติ โอ้ย ว่ามันไฟไหม้ดากรถ โอ้ ก็ควันโพดเนาะ ย้ายครับ ย้ายสนาม ย้ายเวที ย้ายสังกะสี แต่ก็ส่ำอยู่หม่องเก่านั่นล่ะพี่น้อง ย่างมาทางหลังซื่อๆก็เป็นสนามแล้วครับนี่ อันนี้เป็นเดิ่นขี้ดินนี่บัดนี้ครับ ถ้ามีฝนนี่แอละเนี่ยแท้นี่ครับ เพราะเป็นดินแดงดินเหนียว ถ้ามีฝนนี่จบข่าวเลยครับเนี่ย รอทีมงานเวทีครับ โอ้ย แมงอันนี้มาไต่ รอทีมงานละเอียดอยู่ครับ แมงมาหม่นเข้าไปในหมวกพี่น้อง แฮงแต่บ่มีผม หม่นเข้าไปมันก็มื่นตกหล่นแล้ว ย้ายสนาม ย้ายสนามครับ ย้ายสนามด่วน แล้วก็ยังย้ายกลับไปหม่องเก่าอีกทีแล้วนี่ จากสนามหญ้าเป็นสนามดินครับบัดนี้ แต่ว่าคันฝนตกนี่ ฝนตกนี่จังเป็นจังแล้วครับ จังบักสังครับ คันฝนตกนี่ มันเป็นดินเหนียวดินแดงเลยพี่น้อง เป็นดินเหนียวดินแดง คันฝนตกนี่จังบักสัง มีการติดเกิบติดหยังขึ้นมาแท้ละคันฝนตกครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคิวรถ ว่ามันคิวรถ เป็นรถโดยสารแล่นรับส่งนักเรียนแหละครับ รถสีส้มๆจอดซักลากอยู่นี่ครับ ก็เป็นพื้นที่ของที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองคือกัน แต่เป็นด้านหลังครับ เป็นด้านหลัง เป็นด้านหลัง ฮ้อน
แต่ว่ามันก็ปูสาดยังหาว่า
โอ้ เพิ่นเป็นหยังจังบ่ให้ทางพุ่นก็ว่า
จักผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตั้งไสผมก็นำ
โอ้
ปูสาดให้แม่บ้านซื่อ
โอ้ที่นำมาปูสาด
ๆ
แม่นครับ ไปหาไม่ได้นะ โอ้ย เอาหลังเวทีติดกับต้นมะขามอีก
บ่ เขาใส่
พ่อเจ้าคือบ่อยู่ฮ่มอยู่เงาอยู่ในพุ่น เจ้าคือมาไวแท้
คนร้านค้าเขาสิยากมาไส อยู่ในฮ่มไส
อยู่ในวัดพุ่นแหล้ว
ข่อยเป็นหยัง ข่อยเป็นยูทูบเบอร์ ข่อยบ่ได้มานอน
เจ้าเป็นหยังซั่น สิฮู้แนวเจ้าเป็นติ
ยูทูบเบอร์ ข่อยบ่ได้มานอน
มันเป็นเบาหวาน
เออ แล้วไข้คิง ไข้คิงบ่ฮ้อน ไผสิฮู้ฮ่วมโป
เออ ข่อยบ่สนใจ
ข่อยเป็นหยังวะนี่
ข่อยแล้วแล้ว คลิปข่อยแล้วแล้ว
เจ้าเป็นอันมะเร็ง เป็นตับ เป็นเบาหวาน ข่อยก็บ่ฮู้จัก
เออ จะเป็น
ข่อยบ่เป็นหมอเนาะ
โอ้ย หมอบ่จักแล้วเนาะ
เออ
พุ่นไปถ่ายสนามหญ้าพุ่น
สนามหญ้าไส มีแต่ดินน่ะ
เนี่ย สนามหญ้าเนี่ย เขามาเหยียบเนี่ย
เขาห้ามเหยียบเด้อ
ไม่พันไม่ว่าเหยียบแล้วเนี่ย
เนี่ย สรุปว่าบ่ได้สนามหญ้า มันก็ตั้งยากคือเก่า คันบ่ให้เหยียบหญ้าเลย แฮงแต่เฮ็ดยากอยู่หั่นน่ะ
ว่า
แม่น
ได้แคบบ่
อ๋อ ก็พื้นหน้าเวที เฉพาะเวทีเนาะ ฝั่งนั้นก็เป็นหญ้าแล้วแหม เราเอาเชือกกั้นไว้บัดนี้ คันบ่ให้เหยียบหญ้าเลย จั่งใดก็ลงเวทีบ่ได้ เพราะรถเขาต้องแล่นเข้าแล่นออกหน้าเวทีแม่นบ่ล่ะ แล้วเลย ดีแล้วล่ะได้นี่
เห็นแต่ว่าพ่อใหญ่แก่ได้กี่เนาะ ฮะ อยู่ไสก็เฮ้ย ตลาดอีหยังก่อน รถเขาได้ทีละคันไหม ถอยเขาไปแคบๆไหม
ซอย 46
สวนอีหยัง
บ่ ซอย 46 64 อ่อนนุช 64
เออ นั่นแม่
ผมจำได้ครับ
โอ้
ตลาดแคบๆ เป็นโดมอะนะ
ข้างๆ
เออ อยู่ข้าง
หน้าเวทีเป็นโดมอะนะ
หน้าเวทีเป็นโดมหมดเลย
อันเวทีครับ อันโดมกับหม่อง อันเวทีนี่เด้ถึงกันอยู่จั่งซี้
<laughs>
ความกว้างประมาณ 20 คูณ 20 เมตร
โอ้ย
โอ้ย กำลังแกะเรารถออกเลยทีละคัน
ทีละคันบัดนี้
ออกยามใดแม่ค้าก็จ่มยามนั้น
โอ้ ตาย
อ่อนนุช 64
จื่อได้เลยบ่
จื่อได้ครับ
เจ้ามาแล้วแม่นบ่พยาบาล
เอาก็พอดีผมอยู่แถวนั้นนี่พอ ผมอยู่อันอ่อนนุชซอย 17 เด้ มันเยื้องกัน เยื้องกันเด้
อยู่ไสก่อน สนามอยู่ไสก่อน
อยู่อ่อนนุช 64
อ่อนนุช 64 แต่ว่าจำไว้ แต่ว่าหัวจำบังกันแคบคัก
เอ้า
ที่ว่าอยู่อันตลาดอันอยู่สวนอันนั้นก็แคบอยู่ แต่ว่าหาบ่แคบซ้ำอันนี้
อันนี้
เหรียญมามีอันนั้นล่ะ
สวนอิหยังบ่ ต้นสวนผัก สวนผักบ่
เออ สวนผักอันนั้นอันนั้นสวนผักก็บ่แคบคักกว่านี้อีก
เออ สวนผัก
อันนี้นี่แคบคักกว่าสวนผักอีก
เออ นั่นล่ะ กำนันแก่เรามักส่ำนั้น
โอ้ย กับอีกอันหนึ่ง
ร้านฮ้อนด้วยบ่
กับอีกอันหนึ่งอยู่ติดทางที่เขาทุบออกไงเลยมะ เขาอยู่ทุบ
อันนั้น ไอ้
รามออกอันนั้นน่ะ
รามคำแหง 108
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้
ที่ตั้งไปย่างโคกเลกโคกเลก
รามคำแหง 108 อันนั้นน่ะ
มีแต่บาทโคตรหัน
เออ ถ้ารามมาโคตรมัน
รถไปจอดในซอยนี่ในวัด
ในซอย ในซอย ในซอยน้ำเน่ายุงเต็มอยู่น่ะ
โอ้
อันนั้นรามคำแหง 108 จำได้ครับ
ขึ้นซื้อเกียร์เนี่ย ใครอยากใครบ่เนี่ย
เลยอันอิหยังก่อน เลยบิ๊กซีอันที่ลำเพลินโชว์ไปลง ได้ลงเวทีแปดห้องนั่นละ
เฮ้ย
นั่นกำนันแก่กัน ลำเพลินโชว์ไปลงอ่ะใหม่ๆอ่ะอยู่บิ๊กซีอย่างดีเนี่ยแต่ว่าลงเวทีได้8ห้องมันติด เวทีเขาเจ้ามี10ห้องมันลงได้8ห้องซ้ำเวทีหมอลำซิ่งว่ามื้อนั้น
โอ้ยขันว่า
นักดนตรีได้ยืนซ้อนกันเอาเนาะ
<laughs> ขันว่าคือซื้อไอ้แกนี่โอ้ยอยากยากว่ะพี่น้อง
เราว่ามักหม่องกว้าง
แล้วมันว่าแล้วว่ามันบอกอายะมัน
โอเค เออ มันบ่เต็มมาเนี่ย
แล้วว่าอย่าง
แล้วก็มีความภูมิใจ
แม่นของเราอยู่บ่อันยาเนาะ
มันมาอายะมันต้องอายะมันต้องแบบนี้ขอให้ได้
เราก็ มีความภูมิใจของเราเนี่ยเราได้ส่ำนั้นก็ได้
2,000 3,000แล้วเอาแล้วภูมิใจแล้วมันอ่ะ
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เข้าห่มก่อน โสกันเลียงเว้าพื้นกำนันแขครับพี่น้อง สถานที่เรามักแคบๆเอามื้อนี้ได้มองแล้วครับหลังที่ว่าการ อำเภอศรีบุญเรืองครับ
ต่ำๆอย่าพากันแล่นลงไปคักกันมันเป็นตะกี้มันเป็นบ่อน้ำเนี่ยนี่อยู่บ่ครับ
นี่ คันฝนบ่ตกบ่เป็นหยังดอกครับ
ย่านฝนนั่นล่ะ
ผมว่าคัน
ย่าน
ฝนตก
ผมย่านฝนนั่นล่ะ
คันฝนตกนี่งานเข้าเลยล่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้ตกมันอั้นมาสองหลายมื้อแล้ว
ไปไหม พอ พุ่นมีห่มสำสาพุ่นมีหม่องจอดไหม
อั้นมาสองสามมื้อโคตรมองคน
เขาว่ามันเริ่มมื้อนี้สำนี้เพราะว่าพายุฤดูร้อนเริ่มมื้อนี้สำนี้
แมน เขาไม่รู้รอดเขาว่ามันเริ่มมื้อนี้
วันที่6เริ่มวันที่6เนี่ย
ไอ้ที่มันเป็นแอ่งน้ำมาได้นี่แถวนี้บัดนี้เพิ่นมาถมจัดงานตัวนี้ เขามาถมไป
คันฝนตกนี่บ่ได้ฮ้อนแองหรอกครับเพราะมันเป็นดินเหนียวนี่เสร็จเลยล่ะจังได๋ก็เสร็จแท้คันฝนตกอะ แต่ว่าติดเกือบยางซ้ำเอาบุญบั้งไฟล่ะคันฝนตกนี่ ถอยถอยลูกพี่ถอย
บรรยากาศใช้ตั้งแต่ถึงโค้งพรรษา อันไหน
เพิ่นเอาคนผมน้ำสาบ่
เอาไปอันไหนแล้วก็พี่จำน้อยมันสิแดดมันแดดมันเสียแดดมันจ้องว่าพี่นะ อาจารย์ไขบางนี่หันไปบ้านมาบรรยากาศใช้ผมเบิ่งบัดได้เบิ่งเรา ผมเบิ่งคลิป
เบิ่งช่องนี้น้ำเนี่ยนี่ช่องพญาวันลำเพิ่นเอาไปเที่ยวนี่เบิ่งน้ำเนี่ย
เบิ่ง พยาวันผมก็รู้จักผมรู้จักมันแหละครับ
เออเบิ่งน้ำเนี่ยเบิ่งน้ำเนี่ยครับ
ผมของเจ้าผมก็เบิ่งผมกดติดตามให้พร้อม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ช่างติดมื้อนั้นมาหนึงหันผม ก็ติดตามให้หมดแหละมื้อนั้น
ครับ
ผมรู้จักหมดเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเที่ยวงานผมยาวผมก็เห็นเพิ่นหลายคนอยู่เมื่อคืนมีระวงย้อนยุคครับ
เมื่อคืนมีหยังครับอยู่นี่ โอ้ ว่าแม่นอันวงเขาพญใหญ่หน้ายานว่าแม่นติ
ครับวงย้อนยุคพญานาคงานเรา
โอ้ยอากาศแหม
บางนี่มันเป็น
อากาศน่าเป็นห่วง
ว่าผมย่านยังมันแรงว่าฝนย่านฝนตก
นั่นแหล้ว
เพราะว่าตกยากดอกอำเภอศรีบุญเรืองฝนบ่ค่อยตกครับ
เพราะเนี่ยแหละมันเป็น
ทุกปีทุกปี
จังซี่ไหมครับคันอากาศแบบนี้นี่
ทุกปีทุกปีฝนมันบ่ค่อยตกสิเหลืองคันได้ตกก็ตกคักขนาดเด้อสิเหลืองเนี่ยคันบ่ตกก็บ่ตกเอาเลย
โอเคครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ย้ายสนามเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพูนๆ